โยโย่วันนี้เพื่อนพาผมมาดูคุณพ่อ เก็บข้าวไร่กันนะครับผมนี่ครับปลูกไว้เยอะมาก ก็คุณพ่อแล้วก็กับ คุณแม่ของเพื่อนแล้วก็เพื่อนๆเขาเก็บกัน ผมก็ไม่ได้เก็บนะครับ ถามว่าเก็บเป็นไหมเก็บเป็นครับแต่ว่า เน้นถ่ายคลิปอย่างเดียว นะครับคุณพ่อของเพื่อนนะครับ เก็บอย่างไวเลย วันนี้ได้เจ็ดกระสอบ มันเป็นอะไรที่หาดูยาก สำหรับผมนะ ข้าวไร่ ถ้าเข้าในนาละเออเห็นบ่อย เยอะแยะ แต่ข้าวไร่เนี่ยมัน นานๆครั้งจะเห็น ก็เลย อยากถ่ายมาให้ดูกันนะครับ เก็บเสร็จใส่กระสอบ เยอะมาก ข้าวก็สวยๆนะครับคุณป้าคุณแม่ก็เก็บกัน แล้วก็เขาก็ไล่นกนะครับนกลงมากิน เก็บไปด้วยไล่ไปด้วย ไล่ไม่ไหวครับ ไล่ก็ลงมาอีกนกเยอะมาก มี อี พี สองนกเข้าให้ดูกันด้วยครับผม